ความรักเหมือนโรคาบันดาลตาให้มืดมน ไม่ยินและไม่ยลอุปสรรคะใดใด ความรักจักตราตรึงชั่วนิจนิรันดร์ ตำนานรักแห่งดอกกุหลาบ
นางมาแล้วไซร้ เหตุใดนางจึงไม่พูดจา
นางยังงงงวยด้วยฤทธิ์มนตรา แต่เดี๋ยวข้าจะแก้บัดเดี๋ยวนี้ ดูก่อนนะนางมัทนา หากองค์สุเทพทรงเอ่ยถามเจ้าประการใด ขอให้เจ้าจงตอบไปแม้เข้าใจหรือมิเข้าใจก็ตาม
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ หากองค์สุเทพนั้นเอ่ยถาม ข้าก็จะตอบในทันที
งั้นข้าขอกอดและจูบเจ้า เจ้าจะว่าอย่างไร
หากพระองค์จะทรงปอง ข้าก็มิขัด แต่เต็มใจมิเต็มใจ ยังไงข้าก็ต้องปฏิบัติตาม
เหตุใดนางจึงเป็นเช่นนี้เล่า
ที่นางเป็นเช่นนี้อาจเป็นเพราะยังงงงวยด้วยมนตราของข้าที่สะกดนางให้ตอบตามที่พระองค์ต้องการ
ห๊ะ ข้าไม่ต้องการที่จะได้นางแบบนี้ ด้วยวิธีนี้ ข้าต้องการที่ได้นางด้วยวิธีที่นางเต็มใจ เจ้าจงคลายมนต์สะกดให้นาง และให้นางกลับไปเป็นเหมือนเดิม ช้าก่อนนางจะไปไหน
ได้โปรดปล่อยข้าไปเถิด
ข้ารักเจ้าถึงเพียงนี้ แต่ทำไมเจ้าถึงเดินหนีข้าไป ข้าจะให้เจ้าเลือกว่าเจ้าจะไปเกิดยังโลกมนุษย์หรือเจ้าจะรับรักข้า ถ้าเจ้าไปเกิดยังโลกมนุษย์ เจ้าจะเกิดเป็นอะไร
หากข้าเลือกได้ ข้าขอเกิดเป็นดอกไม้งามที่มีกลิ่นหอม
งั้นข้าจะให้เจ้าเลือกเกิดเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม และเจ้าต้องมีหนามไว้เพื่อป้องกันอันตรายจากเดรัจฉาน
เดี๋ยวก่อนพระองค์ ดอกไม้ที่พระองค์กล่าวมา ข้าเคยเห็นแต่บนฟากฟ้า ในโลกมนุษย์ข้ายังไม่เคยเห็นเลย
ดอกไม้นี้มีนามว่าอย่างไร
ดอกไม้นี้มีนามว่าปากาพัชกะศรีอรุณ
ไหนๆข้าก็จะเกิดเป็นดอกไม้ ข้าพอใจที่จะเป็นดอกไม้ที่ท่านเอ่ยนามมา
ด้วยอำนาจและ ฤทธิ์ของข้า ข้าขอให้เจ้าไปเกิดเป็นดอกไม้ที่มีนามว่าพกากุชกะ ณ บัดนี้เทอญ
เอ๊ะท่านนั่นดอกอะไรน่ะ
ฮะ บางทีท่านสมทัศน์อาจจะรู้จักนะ
เอ๊ะ เมื่อกี้ใครออกชื่อข้า
นี่ไงล่ะท่าน ข้าพบเจอดอกที่ส่งกลิ่นหอมได้แล้วขอรับ
ฮะ งั้นวิ่งไปเรียนพระอาจารย์บัดเดี๋ยวนี้
ได้เลยขอรับ พระอาจารย์ขอรับ พระอาจารย์มานี่เร็วขอรับ พระอาจารย์มาเร็วขอรับ
ไหนเล่า
ต้นไม้ที่เจ้าว่า
นี่ไงขอรับท่านอาจารย์ ข้านี่แหละเป็นคนเจอก่อน
เนี่ยเราเจอพร้อมกัน
ไม่ใช่สิข้าเจอก่อน
มัวเถียงกันไม่เข้าการ ไปเก็บรวงมารมาให้เรากัน
ขอรับ โอ้ย เจ็บพิลึก
เจ้าสองคนมันหัวดื้อไร้ความนับถือ ซึ่งขัดคำเราผู้ใหญ่ ช่างเถิดไม่จำเป็นต้องใช้ โอ๊ย
โดนหนามที่เสียบ้างแหละดี
โอ้ย
ช้าก่อน อย่าตัดมาลีที่งามเช่นนี้ เราอยากให้ให้ขุดไป
ขอรับ
อ่ะ หยุดก่อน นี่ไม่ใช่เป็นไม้ธรรมดา หาใช่เป็นดอกไม้ แต่แท้จริงแล้วเป็นเทพธิดาที่ถูกสาปให้จุติมาจากแดนสวรรค์ ข้าอยากปลูกดอกไม้นี้ที่อาสมของข้า
ขอรับ
บัดนี้เจ้าอย่าร่ำไร ช่วยกันยกไปยังสวนอาสมสถานของข้า
ขอรับขอรับ
ได้เลยขอรับ
นี่เราอยู่ที่ใดกันล่ะนี่ เดี๋ยวข้าจะนั่งพักใต้ร่มไม้นี่แหละ โอ้ ข้าไม่เคยเห็นกวางงามเท่านี้มาก่อนเลย
ขณะนี้ข้าได้พบอาสมของพระอาจารย์แล้วพะยะค่ะ
ดีละ ข้าอยากจะพักเสียเต็มที
นายทหารท่านผู้นี้ได้เดินทางล่วงหน้าองค์ท้าวชัยเสน
อันภูมินาถเสด็จประพาสพักแรมหนใด
ทรงเดินทางมาเรื่อย เหนื่อยที่ใดก็พักขอรับ
ตัวเราเป็นเจ้าของบ้านต้องขอเลี้ยงท่าน มาเถิดธิดา ข้าขอต้อนรับองค์ท้าวชัยเสนด้วยความยินดี
พระบิดาเจ้าข้า ลูกได้เตรียมอาหารไว้เรียบร้อยแล้ว ขอเชิญพระบิดา และท้าวชัยเสนนะเจ้าค่ะ
เอ๊ะ นี่ข้าฝันไปหรือเป็นจริงที่เห็นนารีอยู่ณอาสม
นารีรูปงามรูปนี้คือบุตรีของพระฤๅษีขอรับ
จะหางามเหมือน ที่ใดข้าก็ไม่เคยเห็น
ข้าขอเชิญท่านเข้าไปในอาสมของข้าเถิด
เชิญพระอาจารย์นำทางไปด้วยเถิด
ข้าไม่เคยเห็นหญิงงามขนาดนี้มาก่อน ทำให้ใจข้าไหวหวั่น ยิ่งมอง ใจข้ายิ่งร้อนรุ่ม คล้ายเพลิงกินกายข้า
โอ้ว่าอนาถใจ ละไฉนเป็นเช่นนี้ แต่ไรก็ไม่มี มนะนึกระเหระหน ไม่เคยจะเชื่อว่า รตินั้นจะสัปดน มาสู่ณใจตน และจะต้องระทมระทวย ครานี้สิพบชาย วรรูปวิเศษสาร ใจวาบระหว่างปาน ฤดีนั้นจะโลดจะลอย
ได้ยินแล้วพี่ก็ดีใจยิ่งนัก ที่เจ้าก็มีใจให้กับพี่เช่นกัน
ภาษิตโบราณกล่าวว่า ชายเมื่อมีรัก จะพูดดั่งคนมีหลายลิ้น
ถ้าพี่มีหลายลิ้น ลิ้นลิ้นพี่ก็ล้วนแต่ลุมบอกรักทั้งนั้น
หากพระองค์ทรงดำรัสดังคำปฏิญาณ ข้าก็จะจงรักภักดี และไม่มีความแคลงใจ
ฉะนั้นพี่ก็ยิน ตั้งแต่ข้าอภิเษกกับเจ้ามา ข้าก็มีความสุขเหลือเกิน
หาความสุขไหนเปรียบมิได้แล้วเพคะ
ถวายบังคมเพคะ หม่อมฉันได้ยินมาว่าพระองค์ทรงกลับจากประพาสป่าแล้ว เหตุใดจึงมิเสด็จตำหนักของหม่อมฉัน หรือมีใครรั้งไว้มิให้เสด็จได้
อันหม่อมฉันหรือจะรั้งพระองค์ไว้ได้ หากพระองค์ประสงค์จะเสด็จ หม่อมฉันก็ไม่ขัดพระทัยเพคะ
ใช่สิ หม่อมฉันไม่ได้ประจบประแจงผัวได้อย่างเจ้านี่
เอ๊ะ จันที วาจาเจ้าเกินไป มา มัทนา เราไปกันดีกว่า
หนอย อีโสพี่ดีดี สาบกระจกสำออยผัว แหน่มึงหนะเงาหัวบ่มีแล้วรู้ไหม
ใช่สิเพคะ จริงสิ เสด็จกลับตำหนักกันเถอะเพคะ
เจ้าว่าดอกไม้ต้นนี้สวยไหมล่ะ นั่นนางค่อมอาราลี เจ้ามีเหตุอันใดเล่า
พระราชธิดาให้ข้านำพระราชสาส์นสำคัญมาให้พระองค์เพคะ
ถวายบังคมเสด็จพ่ออันเป็นที่รักและเคารพยิ่งของลูก หม่อมฉันมีเรื่องจะให้เสด็จพ่อช่วยบัดนี้ ท้าวไชยเสนได้มีพระชายาใหม่ ซึ่งสร้างความคับแค้นใจให้กับลูกมาก หากเสด็จพ่อกรุณาได้โปรดยกทัพมาล้อมกรุงหัสตินาปุระ เพื่อทำการแก้แค้นให้หม่อมฉันด้วยเถิด หม่อมฉันขอกราบขอบพระทัยเสด็จพ่อล่วงหน้าเพคะ
ไม่ได้การละ อย่างนี้ ข้าจะต้องแก้แค้นให้ลูกสาวข้า ทหาร เตรียมจัดทัพล้อมกรุงหัสตินาปุระ
ข้าไม่นึกว่าจันทีจะแค้นเคืองข้าได้ถึงขนาดนี้ ถึงกับบอกพระบิดายกทัพมาตีเรา ยิ่งตอนนี้นางมัทนายิ่งไม่สบายอยู่ด้วย ข้าว่าข้าจะกลับไปเยี่ยมนาง ไปกับข้านะสุภาง
พระเจ้าค่ะ
ตามที่ได้ยินมา หม่อมฉันได้ข่าวว่า องค์พระสวามีจะเสด็จกลับถึงพระนครในคืนนี้นะเพคะ
แล้วข่าวสงครามเล่าเป็นอย่างไรบ้าง
ทางกองทัพของพระบิดายังคงยกทัพตีกองทัพของพระสวามีอยู่เรื่อยๆ แต่กองทัพขององค์พระสวามีก็ยังคงทรงรับมือไหวอยู่เพคะ
พระมเหสีเพคะพระมเหสีพระสวามีทรงทรงเสด็จมาแล้วเพคะ
ท่านอาจารย์ ท่านรีบทำพิธีตามที่นัดกันไว้เถิด พระมเหสีทรงหนีไปก่อนเถิดเพคะ
นันทิวันธนะ นี่ใครกันมานั่งอยู่ตรงนี้
เจ้าเป็นใคร เจ้าไม่รู้เหรอ นี่คือเขตของสวนหลวง
โปรดอภัยอภัยโทษให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด พระนางมัทนาใช้ข้ามาที่นี่
จริงหรือว่าเกษินี
ขออนุญาตพี่พลเกล้าจริงเพคะ
นันทิวันธนะค้นตัวมันสิ
นี่พระเจ้าค่ะ
แล้วเจ้าจัดทำพิธีกับผู้ใด
พระนางมัทนาใช้ข้ามาทำพิธีเสน่ห์พระนางกับสุภาทหารเอกของพระองค์ และกองร้ายพระองค์พระเจ้าค่ะ
จริงหรือว่าเจ้าพราหมณ์เฒ่า
ฉันใดเจ้าจึงมุสาเช่นนี้ ข้ารับใช้ท่านผู้เหนือหัวอย่างจงรักภักดีอีกอย่าง นางมันมัทนา รักพระเจ้าเหนือหัวเป็นอย่างยิ่งเหตุใดเจ้าจึงใส่ร้ายข้าเช่นนี้
พูดจาเหลวไหลสิ้นดี ยิ่งพูดยิ่งเข้าตัว อยู่ไปก็หนักแผ่นดิน เอ่อนันทิวันธนะจับสุภางไปประหาร
แล้วพราหมณ์เฒ่าพระเจ้าค่ะ
พราหมณ์เฒ่าก็มีความผิดร้ายแรงเหมือนกัน นำไปแห่รอบเมืองและนำไปในประเทศครับ เฮ้ย
หม่อมฉันทราบมาว่ามีเรื่องบัดสีบัดเถลิงเกิดขึ้น แหมแหมแหมมันน่าเจ็บใจนางมัทนายิ่งนัก พี่ท่านพี่อุตส่าห์รัก ยังคิดทรยศได้ ไหนจะเรื่องสงครามอีก เอาอย่างนี้ไหมเพคะ ให้หม่อมฉันทูลเสด็จพ่อเรื่องที่เข้าใจผิด และยกทัพกลับไปไหมเพคะ
เก่งดีนะแม่จัน ทีมีอุบายจะห้ามทัพ แต่ให้ข้ายอมรับคงเป็นไปไม่ได้ เดี๋ยวคอยดูนะ เดี๋ยวข้าจะบั่นเสียนพ่อของเจ้ามาให้จงได้
พระท้าววิทูรมาขอเข้าเฝ้าพระเจ้าค่ะ ไล่เท่าไหร่ก็ไม่ยอมไป
มันคงมีเรื่องสำคัญจริงๆล่ะ เรียกมันเข้ามา
พระเจ้าค่ะ
เจ้ามีเรื่องอะไรหรือถึงสมเอ้ยถึงรีบนอนนะ
ข้าพเจ้ามีเรื่องจะมาสารภาพพระเจ้าค่ะ อันที่จริงพระนางมัทนาไม่มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องที่เกิดขึ้นเลย แต่เป็นเพราะพระนางจันทีและนางค่อมอัปลักษณ์บังคับให้ข้าทำพิธีใส่ร้ายพระนางว่าเป็นชู้กับสุภางค์พระเจ้าค่ะ
โธ่ ข้านี่มันโง่จริงๆมารู้อีกทีเสียก็ตอนที่ไร้ประโยชน์เสียแล้ว ข้านี่อยากตายจริงๆเลย
ช้าก่อนพระเจ้าค่ะ ข้าหาไม่ได้ประหารทั้งสองไม่ สุภางค์อาสาออกรบจนตัวตาย ส่วนนางมัทนา ข้าพเจ้าส่ง กลับไปสู่ หิมวันพระเจ้าค่ะ
ดีจริง ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปรับมัทนากลับมาอยู่ด้วยกัน
ข้าแต่องค์สุเทพผู้ยิ่งใหญ่ ตอนนี้ความรักทำให้ข้าเสียใจยิ่งนัก ข้าจึงอยากขออ้อนวอนให้ท่านช่วย
ข้าได้ยินคำอ้อนวอนของเจ้าแล้ว ข้ารู้สึกสงสารเจ้ายิ่งนัก เจ้า ข้าจะพาเจ้าไปยังสรวงสวรรค์ เจ้าคิดว่าดีหรือไม่
ข้ามีความรักที่มั่นคง ข้าไม่อาจทิ้งคนที่ข้ารักไปได้ ข้าขอขอบพระทัยในความมีน้ำใจของท่าน แต่อย่างไรข้าก็รับไว้ไม่ได้
นางพัฒนา เจ้านี่ช่างแปลกยิ่งนัก ข้าจะนำพาเจ้าไปยังสรวงสวรรค์ แต่เจ้ากลับไม่ไป เจ้าจะทนทุกข์ทรมานอยู่ที่นี่ก็แล้วแต่เจ้าแล้วกันนะ ข้าขอให้เจ้าสมปรารถนา เจ้าจงกลายเป็นดอกกุหลาบที่รอคอยความรักตลอดไป
โธ่ ทูลกระหม่อมแก้วของหม่อมฉันมิน่าเป็นเช่นนี้เลย องค์สุเทพและพระสวามีก็ช่างใจร้ายเสียนี่กระไร โธ่ น่าสงสารเสียจริงแม่คุณ
เกิดเหตุอันใดขึ้น แล้วนางมัทนาไปไหนเสีย ทำไมเจ้าถึงมานั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้หรือ
พระนางมัทนาได้อ้อนวอนให้องค์สุเทพเทพบุตรช่วยให้พระนางพ้นจากความทุกข์ องค์สุเทพจึงชวนให้พระนางขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ด้วยกัน แต่พระนางมีความมั่นคงในความรักที่มีต่อท่าน พระนางจึงไม่ยอมไป ทำให้องค์สุเทพ ได้ไม่พอใจเป็นอย่างมาก จึงสาปให้พระนางกลายเป็นดอกกุหลาบตลอดไป
โธ่ ข้ามาไม่ทันเหรือนี่ เพราะความโง่เขลาของข้าแท้ๆเลย เดี๋ยวข้าจะนำดอกกุหลาบของนางมัทนาไปปลูกไว้ในวัง เพื่อจะได้ให้ข้าได้มีนางอยู่ในใจของข้า เสมอไป